คุณหมอรักษาผู้ป่วย ตำรวจช่วยปราบปรามผู้ร้าย ชาวนาปลูกข้าวมากมาย ทหารทั้งหลายปกป้องบ้านเมือง คุณหมอรักษาผู้ป่วย ตำรวจช่วยปราบปรามผู้ร้าย ชาวนาปลูกข้าวมากมาย ทหารทั้งหลายปกป้องบ้านเมือง
ประกาศจากสายการบิน เอ เอ็ม บี Airlines ใส่ใจการเรียนรู้ของเด็กๆ เพราะทุกคนคือคนสำคัญของเรา สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่สายการบิน เอ เอ็ม บี Airlines ในเที่ยวบินที่ แอล โอ วี อี ศูนย์สาม ซึ่งจะออกเดินทางไปยังท่าอากาศยานการเรียนรู้ ในขณะนี้เครื่องพร้อมแล้ว ณ ประตูทางออกหมายเลข สิบสี่ เพื่อความสะดวกในการเรียนรู้ กรุณาเตรียมชุดกิจกรรม และอุปกรณ์การรับชมคลิปวิดีโอ เพื่อเริ่มการเรียนรู้ไปพร้อมๆกับคุณครูและเจ้าหน้าที่ ณ ประตูทางออกการเรียนรู้ค่ะ เอ เอ็ม บี ใส่ใจรายละเอียดเล็กๆ เพราะเราอยากให้ท่านเรียนรู้อย่างมีความสุข ขอบคุณค่ะ สวัสดีท่านผู้โดยสารทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับสู่สายการบิน เอ เอ็น บี Airlines บนเครื่องบินแบบ Airbus สามสองศูนย์ รุ่น สองร้อย เที่ยวบินที่ แอล โอ วี อี ศูนย์สาม ซึ่งจะออกเดินทางไปยังท่าอากาศยานการเรียนรู้ ในเที่ยวบินนี้เรามีกัปตันวริศรา และนักบินผู้ช่วยแนนนี่เป็นผู้ควบคุมการบิน ดิฉันอัมพร หัวหน้าพนักงานต้อนรับค่ะ เราจะใช้เวลาในการเรียนรู้ประมาณ สิบ นาที เพื่อความเรียบร้อยกรุณาเก็บสัมภาระหรืออุปกรณ์ไว้ในช่องเก็บสัมภาระ หรือวางไว้ด้านข้างของนักเรียน กดลิงก์เพื่อรับชมคลิปวิดีโอ และปรับอิริยาบถเพื่อความสะดวกในการเรียนรู้ หากท่านกำลังเรียนรู้ผ่านอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เช่น คอมพิวเตอร์แล็ปท็อป iPad แท็บเล็ต โทรศัพท์มือถือ หรือในรูปแบบอื่นๆ ทางเราขอเรียนให้ท่านทราบว่า ทุกเที่ยวบินของ เอ เอ็น บี Airlines เป็นความมุ่งมั่นและความตั้งใจของบุคลากรทุกฝ่าย เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่า นักเรียนทุกคนจะได้รับประสบการณ์และความเพลิดเพลินตลอดการเรียนรู้ในเที่ยวบินนี้ อีกสักครู่ทุกท่านจะได้รับชมเนื้อหาการเรียนรู้ในวันนี้ในรูปแบบออนไลน์ค่ะ
น้องเป็ดอินดี้ ตอนโตขึ้นหนูอยากเป็น
วันนี้ที่โรงเรียน คุณครูสอนให้น้องเป็ดอินดี้และเพื่อนๆ รู้จักคำว่า อาชีพ คุณครูอธิบายว่า อาชีพคือหน้าที่ของทุกๆคนในสังคม อย่างน้องเป็ดและเพื่อนๆเอง ก็มีอาชีพเป็นนักเรียน ซึ่งมีหน้าที่ตั้งใจเรียน เมื่ออธิบายจนจบแล้ว คุณครูก็ถามว่า
เอาล่ะ มีใครยกตัวอย่างอาชีพอื่นๆได้บ้างจ๊ะ
เด็กๆได้ยินก็ยกมือแย่งกันตอบ
คุณแม่หนูทำอาชีพค้าขายค่ะ ขายขนมเค้ก ขนมปัง แล้วก็น้ำปั่น
คุณพ่อผมเป็นหมอครับ มีหน้าที่รักษาคนป่วยคนเจ็บที่โรงพยาบาล
ของหนูเป็นครูค่ะ สอนวิชาภาษาไทยอยู่ที่โรงเรียนในต่างจังหวัด
เก่งมากเลยจ้ะทุกคน ถ้าอย่างนั้นครูจะให้ทุกคนไปคิดดูนะจ๊ะ ว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไรกัน แล้วทำไมถึงอยากทำอาชีพนั้น แล้วพรุ่งนี้มาตอบครู อันนี้ไม่ใช่การบ้านนะจ๊ะ แต่เป็นหัวข้อที่ครูอยากให้ทุกคนลองคิดดูนะ
แล้วคุณครูก็บอกเลิกชั้นเรียน เด็กๆจึงเก็บของเข้ากระเป๋าเตรียมตัวกลับบ้าน แต่น้องเป็ดยังทำหน้าครุ่นคิดอยู่ เพราะเมื่อครู่ที่ครูถามว่า โตขึ้นอยากเป็นอะไร น้องเป็ดยังคิดไม่ออกเลย
แล้วพรุ่งนี้จะตอบคุณครูว่ายังไงดี
น้องเป็ดรู้สึกสงสัยว่าจะมีใครเป็นเหมือนตัวเองหรือเปล่า จึงถามเพื่อนๆว่า
นี่นี่ทุกคนคิดกันได้แล้วหรอว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไร
ยังไม่แน่ใจเลย บอลลูนอยากเป็นครูเหมือนแม่ แต่ก็อยากเป็นหมอเหมือนพ่อนะ
ส่วนเราอยากเป็นชาวสวนเหมือนคุณยาย บ้านคุณยายทั้งกว้างทั้งใหญ่ ปลูกต้นไม้ผลไม้เก็บกินสดๆนะ หืม อร่อยมาก
โอ้โห ดีจังเลย คุณแม่เคยบอกว่าร้านขนมที่บ้านทำมาตั้งแต่รุ่นคุณยาย คุณแม่รับช่วงมา เราก็คงต้องรับช่วงต่ออีกทีนะจ้า
เมื่อได้ฟังคำตอบของเพื่อนๆแล้ว น้องเป็ดก็คิดตาม
ทุกคนมีอาชีพที่อยากทำกันแล้วทั้งนั้นเลย แต่น้องเป็ดยังคิดไม่ได้เลย ถ้าเกิดว่าพรุ่งนี้บอกคุณครูไปว่ายังคิดไม่ออก ต้องโดนเพื่อนๆหัวเราะเยาะแน่ๆเลย
ตกค่ำเมื่อใกล้จะได้เวลานอน คุณแม่ก็มาถามน้องเป็ดว่า
น้องเป็ด ทำการบ้านเสร็จหมดแล้วหรือยังจ๊ะลูก ได้เวลาเตรียมตัวเข้านอนแล้วนะ
เมื่อคุณแม่เตือน น้องเป็ดจึงนึกขึ้นได้ว่าลืมการบ้านไปหนึ่งชิ้น ซึ่งการบ้านนั้นก็คือการตอบคุณครูว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไร เมื่อนึกขึ้นได้ น้องเป็ดก็ตอบคุณแม่ว่า
น้องเป็ดลืมไปเลยค่ะว่าคุณครูให้กลับมาคิดว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไร น้องเป็ดยังไม่รู้เลยว่าอยากทำอะไร เพื่อนๆบางคนก็อยากทำอาชีพเดียวกับพ่อแม่ตอนโต บางคนก็บอกว่าจะเป็นชาวสวนเหมือนคุณยาย
แล้วน้องเป็ดก็เล่าให้คุณแม่ฟังว่าเพื่อนๆบอกว่าอะไรบ้าง เมื่อคุณแม่ได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดแล้วก็บอกกับน้องเป็ดว่า
อืม อืม แม่เองตอนเป็นเด็กอายุเท่าน้องเป็ดก็ยังคิดไม่ออกเหมือนกันจ้า น้องเป็ดจะคิดไม่ออกก็ไม่แปลกหรอก ไม่ใช่แค่น้องเป็ดคิดไม่ออกหรอกนะ หลายคนที่อายุมากกว่าน้องเป็ดก็ยังคิดไม่ออกเหมือนกัน
พรุ่งนี้น้องเป็ดจะบอกคุณครูว่ายังไงดีล่ะคะ
ก็ตอบไปตามตรงสิจ๊ะ ว่าน้องเป็ดคิดยังไง ตอนนี้ให้น้องเป็ดหาสิ่งที่ชอบ สิ่งที่อยากเรียนก่อนก็พอแล้ว คุณครูก็บอกไม่ใช่เหรอจ๊ะ ว่านี่ไม่ใช่การบ้าน มันไม่มีคำว่าถูกหรือผิดหรอก
จริงด้วยสิ นี่ไม่ใช่การบ้านนี่นา เราตอบไปตามตรงก็พอแล้ว
พอคิดได้แบบนี้น้องเป็ดก็สบายใจขึ้น หายกังวลไปเยอะ แล้วจึงรีบเข้านอน ในชั่วโมงเรียนวันรุ่งขึ้น เด็กๆถูกเรียกให้ตอบทีละคน แต่ละคนตอบอย่างมั่นใจ พร้อมกับเหตุผลที่อยากทำอาชีพนั้นๆ อย่างเช่น ชอบกินขนม ก็อยากเป็นคนทำขนม หรือเห็นคุณพ่อทำงานอย่างขยันขันแข็ง ก็อยากทำอาชีพเดียวกับคุณพ่อ ส่วนน้องเป็ดที่ยังตัดสินใจไม่ได้ ก็นั่งกระสับกระส่าย เพราะว่าดูเหมือนเพื่อนๆทุกคนจะคิดได้หมดเลยว่าอยากเป็นอะไร
เอาล่ะ ตอบได้ดีมากจ้ะ ต่อไปน้องเป็ดพูดได้เลยจ้า
น้องเป็ดได้ยินคุณครูเรียกก็สะดุ้ง เพราะมัวแต่คิดมากเลยไม่รู้ว่าถึงคิวตัวเองแล้ว น้องเป็ดลุกขึ้นตอบคำถามอย่างตะกุกตะกักเล็กน้อย
อืม น้องเป็ดยังไม่รู้ค่ะ ตัวเองโตขึ้นอยากจะเป็นอะไร แต่คุณแม่บอกว่าไม่จำเป็นต้องเร่งรีบตอนนี้ ให้น้องเป็ดตั้งใจเรียน ลองทำอะไรหลายๆอย่างที่สนใจ เพื่อหาว่าเราชอบอะไรถนัดอะไร เมื่อรู้ว่าเราถนัดอะไรหรือชอบอะไรแล้ว เราก็จะรู้อาชีพที่ใช่สำหรับเราค่ะ
คุณครูได้ยินคำตอบของน้องเป็ดก็ยิ้มให้ แล้วอธิบายให้เด็กคนอื่นๆเข้าใจ
ที่น้องเป็ดพูดถูกต้องแล้วจ้ะ บางคนรู้แต่บางคนก็อาจจะยังไม่รู้ว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไร ค่อยๆหาคำตอบไปนะจ๊ะ
น้องเป็ดได้ยินแล้วก็โล่งอก ดีใจที่ตอบคุณครูตรงๆ เหมือนที่คุณแม่แนะนำ หลังจากนั้นก็มีเพื่อนๆคนอื่นที่ยังตัดสินใจไม่ได้เหมือนกัน แต่ทุกคนก็บอกคุณครูว่าจะเริ่มคิดอย่างจริงจัง แล้วก็ลองทำอะไรหลายๆอย่างเหมือนที่น้องเป็ดพูด
ค่ะเด็กๆ นิทานสนุกไหมคะ จากนิทานเรื่องน้องน้องเป็ดอินดี้นะคะ คุณครูในนิทานถามน้องเป็ดอินดี้กับเพื่อนๆว่าไงบ้างคะเด็กๆ ค่ะ อาชีพในตอนโตอยากทำอะไรใช่ไหมคะ เอ๊ะแล้วเด็กๆล่ะคะ มีอาชีพในฝันกันหรือยังเอ่ย ค่ะ บางคนก็มีแล้วบางคนที่ยังไม่มั่นใจใช่ไหมคะ คุณครูป่านนะคะ ตอนเด็กๆก็มีอาชีพในฝันมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหมอ ครูตำรวจหรือแอร์โฮสเตสนะคะ แต่เมื่อเราได้ลองเรียนรู้อาชีพต่างๆนะคะ ก็ทำให้เราเจออาชีพที่เรามั่นใจค่ะ ของคุณครูป่านนะคะ ก็จะเป็นอาชีพคุณครูค่ะ เพราะคุณครูป่านนั้นมีแรงบันดาลใจจากคุณครูท่านหนึ่งค่ะ ทั้งสวยและเก่งและก็ใจดีมากๆเลยค่ะ คุณครูป่านก็เลยอยากเป็นคุณครูที่สวยและใจดีให้กับเด็กๆเหมือนกันค่ะ และเด็กๆที่ยังไม่มั่นใจในอาชีพนะคะ ก็สามารถเรียนรู้เรื่องอาชีพในหน่วยอาชีพในฝันได้นะคะ
เด็กๆ คะ หลังจากที่เด็กๆ ได้ชมวิดีโอของหนูเป็ดอินดี้และเรียนรู้กับคุณครูป่านไปแล้วนั้นเป็นอย่างไรบ้างคะ เด็กๆ พอจะรู้บ้างไหมคะว่าตนเองอยากจะเป็นอาชีพอะไรในอนาคต แต่ไม่ว่าเด็กๆ จะเป็นอาชีพอะไรก็ตาม จุดเริ่มต้นเด็กๆ จะต้องตั้งใจเรียน เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองนะคะ และในช่วงสุดท้ายนี้คุณครูเกตขอฝากให้เด็กๆทุกคนถ่ายคลิปวิดีโอส่งกลับมาให้คุณครูประจำชั้นว่าตนเองมีอาชีพในฝันคืออาชีพอะไรนะคะ และวันนี้ก่อนที่คุณครูเกตจะลาไปนะคะ คุณครูเกตขอฝากให้เด็กๆนะคะ อย่าลืมกด subscribe ติดตามช่อง YouTube ของสายชั้นอนุบาล สาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปวิดีโอใหม่ๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ
Occupation, occupation. Occupation, occupation. มัสซีนาวอนมัสซีนาวอน What do you do? What do you do? I'm a teacher. I'm a teacher. Where do you work? Where do you work? I work at school. I work at school. What can you do? What can you do? I can teach boy. I can teach girls. Occupation.